เอาการเมืองอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะพรรคนี้ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าพูดไปหลายพรรคแล้วเพื่อไทยนะครับคือว่าอุ๊งอิ๊งค์ลั่นหากว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ไม่เกี่ยวกับทักษิณกลับบ้านนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรอยู่เล่าให้ฟังนะคือน้องสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยบอกว่าขณะนี้ตั้งครรภ์ประมาณสักแปดเดือนครึ่งแล้วนะครับส่วนจะคลอดประมาณต้นเดือนพฤษภาคม แล้วก็มีคนพูดถึงการตั้งชื่อลูกไว้หรือยังนะตอนนี้คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอุบไว้ก่อน การพูดถึงนโยบายที่สำคัญที่สุดนะหากว่าวันนี้นะมีคนเลือกเพื่อไทยมีอะไรบ้าง ทางนางสาวแพทองธารก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะทำนโยบายค่าแรงหกร้อยบาทครับตรงนี้จะทำได้จริงไหม นะหากว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรจะได้กลับมา ที่ไทยหรือไม่ คุณอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวไม่ผูกกัน แต่วิธีการกลับมาของนายทักษิณให้เป็นคนเลือกเป็นคนวางแผนเอง ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย เมื่อถามว่าจะมีโอกาสจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ นะนางสาวแพทองธารก็บอกว่าทุกอย่างมีโอกาสแต่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะก็ว่ากันไปฮะมันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่าผมไม่ได้อิงการเมืองนะแต่หากว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจ ก็เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบกันแต่จริงๆอยากจะเรียกร้องแทนชาวบ้านนะครับสิ่งต่างๆที่ชาวบ้านเขาเรียกร้องลดความทุกข์ยากอะไรต่างๆนานา นะ เรื่องของสภาพเศรษฐกิจเองนะตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของประกันภัย ที่มีบรรดาเจ้าหนี้เขารอเงินประกันเนี่ยมีพรรคไหนที่สามารถช่วยเขาได้บ้างเนี่ยยังไม่เห็นนโยบายตรงนี้นะฮะ